บทที่ 81 เครื่องรับโทรทัศน์ในห้องส่งงานของสมเด็จพระสันตะปาปาเป็นยี่ห้อฮิตาชิขนาดใหญ่เป็นพิเศษ ซึ่งเก็บซ่อนไว้ในตู้ฝังผนังตรงข้ามกับโต๊ะส่งงานของพระองค์ ตอนนี้บานประตูตู้เปิดแล้ว และทุกคนก็เข้าไปรุมล้อม วิตโตเรียเคลื่อนเข้ามาใกล้ ขณะที่หน้าจอค่อยๆปรากฏภาพ ผู้สื่อข่าวสาวคนหนึ่งก็ปรากฏแก่สายตา เป็นหญิงสาวผมสีน้ำตาลเข้มในตัวโต ดิฉันเคลลี่ฮอรันโจนส์เธอประกาศ ข่าว MSNBC รายงานสดจากนครรัฐวาติกัน ภาพเบื้องหลังของเธอคือมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ยามราตรีเปิดไฟสว่างไสวทุกดวง นี่ไม่ใช่รายงานสด โรเช่พูดแทรกขึ้นทันควัน ภาพนั่นมันเป็นภาพถ่ายสต็อกไว้ ตอนนี้ไฟในมหาวิหารกำลังดับ โอลิเวตตีทำเสียงให้เขาเงียบ ผู้สื่อข่าวรายงานต่อไปด้วยซุ้มเสียงเคร่งเครียด ค่ำวันนี้ได้เกิดเหตุความคืบหน้าที่น่าตื่นตระหนกในการเลือกตั้งที่วาติกัน เราได้รับรายงานว่าสมาชิกสองท่านในคณะพระคาร์ดินัลถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดในกรุงโรม โอลิเวตตีสบถในลำคอ ขณะที่ผู้สื่อข่าวรายงานต่อไปนั้น ทหารองครักษ์นายหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นที่ประตูในสภาพหายใจหอบ ท่านผู้บัญชาการครับ พนักงานควบคุมศูนย์โทรศัพท์กลางรายงานมาว่าโทรศัพท์ทุกสายมีคนต่อเข้ามาเต็ม ขอทราบความคิดเห็นอย่างเป็นทางการของเราเรื่องตัดสายไป โอลิเวตตีพูดไม่ยอมละสายตาจากทีวี ทหารองครักษ์ท่าทางไม่แน่ใจ แต่ท่านผู้บัญชาการครับไป ทหารองครักษ์วิ่งออกไป วิตโตเรียรู้สึกว่าท่านคาเมเลโยอยากจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ยั้งตนเองไว้ และหันมาจ้องโอลิเวตตีเขม็งอยู่นาน ก่อนจะหันกลับไปที่จอโทรทัศน์อีกครั้ง เป็นยังไง ตอนนี้ MSNBC กำลังฉายเทป ทหารองครักษ์สวิตหามร่างของพระคาร์ดินัลแอบเน ลงบันไดทางด้านนอกของซานตามาเรียเดลโปโปโล แล้วยกร่างนั้นใส่ในรถอัลฟาโรเมโอ ก่อนจะแช่ภาพและซูมเข้าใกล้ ขณะที่ร่างเปลือยของพระคาร์ดินัลปรากฏให้เห็น ก่อนทหารจะวางร่างนั้นเข้าในที่เก็บของที่เป็นอยู่ท้ายรถ ใครมันถ่ายภาพนี้ไว้ได้นะ โอลิเวตตีคำราม ผู้สื่อข่าวของ MSNBC ยังรายงานต่อไปอีกว่า เชื่อว่านี่คือภาพศพของพระคาร์ดินัลแอบแนแห่งแฟรงก์เฟิร์ต เยอรมนี ส่วนกลุ่มชายที่เคลื่อนย้ายศพของท่านออกมาจากโบสถ์ก็เชื่อกันว่าคือทหารองครักษ์สวิสของวาติกัน ผู้สื่อข่าวท่าทางเหมือนกำลังพยายามสุดความสามารถที่จะแสดงท่าสะเทือนใจให้เข้ากับกาลเทศะ กล้องจับภาพเข้าไปใกล้ใบหน้าของเธอ และเธอก็ทำหน้าเศร้า ขณะนี้ทาง MSNBC ใครจะขอเตือนผู้ชมของเราเรื่องความเหมาะสม ภาพที่เรากำลังเสนอนี้ชัดแจ้งเป็นพิเศษ และอาจไม่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกท่าน วิกตอเรียทำเสียงคำราม แสดงความไม่พอใจที่ทางสถานีเสแสร้งห่วงใยความเปราะบางของผู้ชม ด้วยความที่เธอรู้ดีว่าคำเตือนเช่นนี้จริงๆแล้วคืออะไร ก็แค่ประโยคกระตุ้นความอยากรู้ขั้นสุดยอดของพวกสื่อมวลชนนั่นแหละ ไม่มีใครจะยอมเปลี่ยนช่องหรอก หลังจากที่ได้ยินข้อความยืนยันแบบนี้ ผู้สื่อข่าวตอกย้ำอีก อีกครั้งนะคะ ภาพต่อไปนี้อาจจะตื่นตระหนกและน่าตื่นตระหนกสำหรับผู้ชมบางท่าน ภาพอะไรวะ โอลิเวตตีถาม ก็เอ็งเพิ่งจะฉาย ภาพที่ปรากฏเต็มจอขณะนี้ คือภาพชายหญิงคู่หนึ่ง เดินฝ่าฝูงชนในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ วิกตอเรียจำได้ทันทีว่าคนทั้งสอง คือโรเบิร์ตกับเธอเอง ตรงมุมจอมีข้อความซ้อนทับขึ้นมาว่า BBC เอื้อเฟื้อภาพ เธอรู้ทันทีว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพอะไร ตายแล้ว ไม่นะ วิกตอเรียพูดเสียงดัง ตายแล้วไม่นะไม่ ท่านคาเมเลโยดูสับสน ท่านหันไปหาโอลิเวตตี พ่อคิดว่าคุณบอกว่ายึดเทปนี้ไว้ได้แล้วนี่นะ ทันใดนั้นเองในจอโทรทัศน์ เด็กคนหนึ่งก็ร้องกรีด กล้องแพนไปจนพบเด็กหญิงเล็กๆคนหนึ่งกำลังชี้ไปยังสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นร่างชายจรจัดเลือดท่วม โรเบิร์ตแลงดอนปรากฏตัวเข้ามาในจอทันใด พยายามช่วยเด็กหญิงคนนั้น ภาพกระชับขึ้น ทุกคนที่อยู่ในห้องทรงงานของสมเด็จพระสันตะปาปา จ้องดูด้วยความเงียบงันพรั่นพรึง ขณะที่เหตุการณ์ในฉากนั้นดำเนินต่อไปตรงหน้า ร่างของพระคาร์ดินัลล้มหน้าคว่ำลงบนพื้น ฟิตโตเรียปรากฏตัวขึ้นและออกคำสั่งต่างๆ ภาพเลือด ตราประทับ ภาพการพยายามช่วยชีวิตด้วยวิธีเป่าปากอันล้มเหลวและน่าสยดสยอง ภาพอันน่าพิศวงนี้ ผู้สื่อข่าวพูด ถ่ายขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองที่นอกวาติกัน แหล่งข่าวของเราแจ้งว่านี่คือศพของพระคาร์ดินัล ลามัสเซ่จากฝรั่งเศส ท่านอยู่ในชุดเช่นนี้ได้อย่างไร และทำไมท่านถึงไม่อยู่ในที่ประชุมเลือกตั้งพระสันตะปาปา เรื่องทั้งหมดยังคงเป็นปริศนาจนถึงขณะนี้ ทางสำนักวาติกันยังปฏิเสธไม่ยอมให้ความเห็นใดๆทั้งสิ้น เทปเริ่มเดินซ้ำ ปฏิเสธ ปฏิเสธไม่ยอมให้ความเห็นอย่างนั้นหรือ โรเช่เอ่ยขึ้น ให้เวลาเราหน่อยไม่ได้หรือยังไง ผู้สื่อข่าวยังคงพูดต่อไป คิ้วขมวดด้วยความเคร่งเครียด ถึงแม้ MSNBC ยังไม่ยืนยันสาเหตุจูงใจของการทำร้ายครั้งนี้ แต่แหล่งข่าวของเราเผยว่ามีกลุ่มบุคคลหนึ่งที่เรียกตนเองว่าอิลลูมินาติ อ้างความรับผิดชอบในการฆาตกรรมทั้งสองราย โอลิเวตตีระเบิดคำพูดออกมา อะไรนะ พบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอิลลูมินาติได้ด้วยการเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ โอ้ย Non è possibile มันเป็นไปไม่ได้ โอลิเวตตีประกาศ เขาเปลี่ยนช่องโทรทัศน์ สถานีใหม่ มีผู้สื่อข่าวชาย เชื้อสายฮิสแปนิก กลุ่มลัทธิซาตานซึ่งเป็นที่รู้จักในนามอิลลูมินาติ ซึ่งนักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่า โอริเวตตีเริ่มกดรีโมทคอนโทรลเปลี่ยนช่องไม่หยุด ทุกสถานีต่างกำลังออกอากาศรายงานความคืบหน้า ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ ทหารองครักษ์สวิสกำลังเคลื่อนย้ายศพออกจากโบสถ์แห่งหนึ่งเมื่อตอนหัวค่ำเชื่อว่าเป็นศพของพระคาร์ดินัล แสงไฟฟ้าในมหาวิหารและพิพิธภัณฑ์ดับมืดทำให้เกิดความสงสัยกันว่า จะคุยกันกับคุณไทเลอร์ ทิงลี นักทฤษฎีที่ว่าด้วยการสมคบคิดกันก่อการร้ายเกี่ยวกับการปรากฏตัวขึ้นใหม่อันน่าตกตะลึงนี้ ข่าวลือว่ามีเหตุการณ์ลอบสังหารอีก2รายในคืนนี้ กำลังตั้งคำถามว่าพระคาร์ดินัลแบกเจียตัวเก่งสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ใหม่เป็นหนึ่งในผู้ที่หายตัวไปหรือไม่ วิตโตเรียหันหน้าไปทางอื่น ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเหลือเกินที่นอกหน้าต่างในความมืดที่กำลังอาบคลุม โศกนาฏกรรมแห่งมนุษย์ครั้งนี้มันเหมือนแม่เหล็กดึงดูดผู้คนจากทุกสารทิศเข้าสู่นครรัฐวาติกัน ฝูงชนในจัตุรัสหนาแน่นขึ้นแทบจะในทันที ประชาชนทั่วไปเดินเท้าหลั่งไหลเข้ามาหาพวกเขา ขณะที่เจ้าหน้าที่สื่อมวลชนในชุดใหม่ก็พรั่งพรูลงจากรถมายึดพื้นที่รายงานข่าวในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ โอลิเวตตีวางรีโมทคอนโทรลง แล้วจึงหันมาหาท่านคาเมเลโย ซินโยเร่ครับ ผมนึกไม่ออกจริงๆว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เรายึดเทปที่อยู่ในกล้องนั้นมาแล้วนะครับ ท่านคาเมเลโยดูตะลึงงันจนพูดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ ไม่มีใครจะพูดอะไรออกมาทหารองครักษ์สวิสยังคงยืนนิ่งขึงรักษาการอยู่ ดูเหมือนว่า ท่านคาเมเรโยพูดขึ้นในที่สุด ซุ้มเสียงฟังดูหมดสภาพเกินกว่าจะโกรธเคือง เราไม่ได้ควบคุมวิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้ดีเท่าที่พ่อถูกชักนำให้เชื่อ ท่านมองออกไปนอกหน้าต่าง มองไปยังฝูงชนที่ชุมนุมหนาแน่นขึ้นทุกขณะ พ่อต้องออกแถลงการซะแล้วล่ะ โอลิเวตตีส่ายศีรษะไม่นะครับซินโยเร่ นั่นแหละคือสิ่งที่อิลลูมินาติต้องการให้คุณพ่อทำละ คือยืนยันการมีตัวอยู่ของพวกมันยอมรับอำนาจพวกมัน เราต้องเงียบไว้อย่างนี้นะครับ แล้วผู้คนเหล่านั้นเล่า ท่านคาเมเรโยชี้ไปนอกหน้าต่าง อีกไม่นานก็จะเพิ่มเป็นหมื่นแล้วก็เป็นแสนคน การเสแสร้งปิดเป็นความลับต่อไปยังไม่เท่า เข้าท่าเข้าทางอย่างนี้ รังจะทำแต่ให้พวกเขาตกอยู่ในอันตราย พ่อจำเป็นต้องเตือนพวกเขา แล้วเรายังจะต้องอพยพคณะพระคาร์ดินัลอีกด้วย ยังมีเวลาครับ ปล่อยให้ร้อยเอกโรเช่หาปฏิสสารให้พบเถอะครับ ท่านคาเมเรโยหันมา นี่คุณกำลังพยายามออกคำสั่งกับพ่อหรือ ไม่ใช่ครับ ผมกำลังให้คำแนะนำคุณพ่อต่างหาก ถ้าคุณพ่อเป็นห่วงเรื่องผู้คนข้างนอกนั่น เราก็อาจจะประกาศว่ามีแก๊สรั่วหรือเคลียร์พื้นที่เสีย แต่การยอมรับว่าเราตกเป็นตัวประกันมันอันตรายครับ ท่านผู้บัญชาการ พ่อจะพูดแค่ครั้งเดียวนะ พ่อจะไม่ยอมให้ใช้ห้องส่งงานแห่งนี้เป็นธรรมาสน์โกหกชาวโลก ถ้าพ่อจะประกาศอะไรออกไป มันก็ต้องเป็นความจริงเท่านั้น ความจริงเหรอครับ ความจริงว่านครรัฐวาติกันกำลังถูกขู่ทำลายล้างโดยกลุ่มผู้ก่อการร้ายลัทธิซาตานอย่างนั้นหรือครับ มันมีแต่จะทำให้ฝ่ายเราอ่อนแอลงนะสิครับ ท่านคาเมเรโยจ้องเขม็ง ฝ่ายเราจะอ่อนแอไปได้อีกแค่ไหน โรเช่ตะโกนขึ้นมาในทันใด เขาคว้ารีโมทคอนโทรลและกดเพิ่มเสียงโทรทัศน์ ทุกคนหันไปมอง ภาพที่กำลังออกอากาศอยู่คือ ผู้สื่อข่าวสาวของ MSNBC ที่ดูท่าทางกำลังเสียขวัญอย่างแท้จริง ภาพที่ปรากฏอยู่ข้างๆเธอคือพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระสันตะปาปาที่เพิ่งสิ้นพระชนม์ ข่าวด่วนค่ะ เพิ่งเข้ามาจาก BBC เธอเหลือบมองนอกกล้องเหมือนจะขอคำยืนยันว่า เธอจะต้องประกาศข่าววันนี้จริงๆ และดูเหมือนว่าจะได้รับการยืนยันแล้ว เธอก็หันหน้ามาเผชิญหน้ากับผู้ชมอย่างเคร่งขรึม อิลลูมินาติเพิ่งอ้างความรับผิดชอบใน เธอลังเล พวกเขาได้อ้างความรับผิดชอบในการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาเมื่อ15วันที่แล้ว ท่านคาเมเรโยอ้าปากค้าง รีโมทคอนโทรลหลุดจากมือของโรเช่ ฟิตโตเรียแทบจะเรียบเรียงข้อมูลไม่ติด ตามกฎของวาติกัน ผู้สื่อข่าวพูดต่อไป จะไม่มีการชันสูตรพลิกพระศพของสมเด็จพระสันตะปาปาอย่างเป็นทางการ ดังนั้นข้ออ้างฆาตกรรมของอิลลูมินาติจึงไม่สามารถยืนยันได้ อย่างไรก็ตาม ทางอิลลูมินาติอ้างว่าสาเหตุการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาไม่ใช่เส้นพระโลหิตในสมองแตกตามรายงานของวาติกัน แต่เป็นการวางยาพิษ ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง โอลิเวตตีระเบิดคำพูดออกมา บ้าที่สุด โกหกอย่างหน้าด้านๆ โรเช่เริ่มเปลี่ยนไปดูช่องต่างๆอีกครั้ง คราวนี้ข่าวด่วนนี้ดูจะแพร่สะพัดจากสถานีสู่สถานีราวโรคระบาด ทุกช่องต่างเสนอข่าวเดียวกัน โดยแข่งกันพาดหัวข่าวให้เป็นเรื่องอื้อฉาวที่สุด ฆาตกรรมในวาติกัน โป๊ปถูกวางยาพิษ ซาตานเหยียบถิ่นพระเจ้า ท่านคาเมเลโยเมินหน้าหนี โอ้ย พระเจ้าโปรดช่วยเราด้วย ขณะที่โรเช่เปลี่ยนช่องไปนั้น ก็กดไปเจอสถานีของ BBC เข้า แจ้งเบาะแสให้ผมทราบเกี่ยวกับการสังหารที่ซานตามาเรียเดลโปโปโล เดี๋ยว ท่านคาเมลิเยอร้อง กลับไปช่องนั้น โรเช่เปลี่ยนช่องกลับ ในจอชายท่าทางเรียบร้อยอย่างเป็นทางการคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่โต๊ะข่าวของ BBC เหนือไหล่ของเขาปรากฏภาพนิ่งของชายหนุ่มท่าทางแปลกๆไว้เคราสีแดง ใต้ภาพของเขามีข้อความ กุนเทอร์กริก สดจากนครรัฐวาติกัน ดูเหมือนว่าผู้สื่อข่าวกริกกำลังรายงานทางโทรศัพท์เพราะเสียงขาดขาดหายหาย ช่างภาพวิดีโอของผม ได้ภาพพระคาร์ดินัลกำลังถูกเคลื่อนย้ายออกจากวิหารชิจิ ขออนุญาตย้ำกับผู้ชมของเรานะครับ ผู้ประกาศในลอนดอนพูด กุนเทอร์กริกผู้สื่อข่าว BBC คือผู้ที่รายงานข่าวคนนี้เป็นคนแรกเขาได้รับการติดต่อทางโทรศัพท์จากผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นมือสังหารของอิลลูมินาติแล้ว2 ครั้ง กุนเทอร์กริก คุณบอกว่ามือสังหารเพิ่งโทรศัพท์มาเมื่อครู่นี้เองเพื่อจะแจ้งข้อมูลจากอิลลูมินาติใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ และข้อความนั้นก็คืออิลลูมินาติเป็นผู้รับผิดชอบการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาใช่ไหมครับ ซุ้มเสียงของผู้ประกาศฟังดูเหมือนไม่เชื่อถือครับใช่แล้วครับคนที่โทรศัพท์มาบอกผมว่าการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาไม่ใช่เส้นพระโลหิตในพระสมองแตกตามที่ทางวาติกันคิดแต่ทรงถูกอิลลูมินาติวางยาพิษนะครับ ทุกคนในห้องทรงงานของสมเด็จพระสันตะปาปาตัวแข็ง วางยาพิษเหรอครับ ผู้ประกาศถาม แต่ว่าวางยังไงล่ะครับ พวกนั้นไม่ได้ให้รายละเอียดหรอกครับกริกตอบ นอกจากว่าพวกเขาจะสังหารพระองค์ด้วยยาชื่อ มีเสียงกระดาษดังแกรกกรากมาตามสาย ยาอะไรบางอย่างที่รู้จักในชื่อเฮปารินครับ ท่านคาเมริโย โอลิเวตตีและโรเช่มองหน้ากันอย่างงงงวย เฮปารินหรือ โรเช่ถามท่าทางเสียขวัญ แต่ยานั่นมันเป็น ท่านคาเมริโยหน้าซีดเผือด ยาของสมเด็จท่าน ฟิตโตเรียตะลึงงัน สมเด็จท่านทรงใช้ยาเฮปารินอยู่หรือคะ ท่านประชวรด้วยโรค หลอดเลือดดำอักเสบที่มีลิ่มเลือด ท่านคาเมริโยตอบ ต้องฉีดยาวันละครั้ง โรเช่ดูตกตะลึงพรึงเพริด แต่เฮปารินไม่ใช่ยาพิษนี่ครับทำไมอิลลูมินาติถึงอ้างว่า เฮปารินมีฤทธิ์ถึงตายได้ค่ะถ้าใช้ผิดขนาด ฟิตโตเรียช่วยไขข้อข้องใจ มันเป็นสารกันเลือดเป็นลิ่มที่แรงมากถ้าใช้ในปริมาณมากเกินไป จะทำให้เลือดออกในร่างกายมากและเลือดจะไปคั่งในสมองค่ะ โอลิเวตตีมองหน้าเธออย่างสงสัย คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง นักชีววิทยาทางทะเลต้องใช้ยานี้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลที่ถูกจับนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดแข็งตัวเป็นก้อนเนื่องจากร่างกายมีกิจกรรมลดลง มีสัตว์หลายตัวที่ต้องตายไปจากการใช้ยานี้อย่างไม่ถูกต้อง เธอหยุดชั่วขณะ การใช้ยาเฮปารินมากเกินไปในมนุษย์จะทำให้เกิดอาการที่เข้าใจผิดได้ง่ายว่าคือเส้นโลหิตในสมองแตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ไม่มีการชันสูตรพลิกศพตามที่ควร ท่านคาเมเรโยท่าทางวิตกกังวลอย่างลึกซึ้ง ซินโยเร่ครับ โอริเวตตีพูด เรื่องนี้เห็นได้ชัดๆเลยว่าเป็นอุบายของอิลลูมินาติเพื่อเรียกร้องความสนใจ การที่ใครจะใช้ยาหรือว่าให้ยาสมเด็จท่านเกินขนาดน่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ไม่มีใครเข้าถึงท่านได้ แล้วถึงเราจะ งับเหยื่อและพยายามลบล้างข้ออ้างของพวกนั้น เราจะทำได้ยังไงล่ะครับ กฎหมายของวาติกันห้ามการชันสูตร และถึงแม้จะมีการชันสูตรเราก็จะไม่รู้อะไรเลย เพราะเราจะพบร่องรอยการใช้ยาเฮปารินในพระศพท่านจากการที่ท่านใช้ฉีดยาทุกวัน เฮ้ย มันก็จริงอยู่ เสียงของท่านคาเมริโยแหลมขึ้น แต่ก็ยังมีอะไรบางอย่างรบกวนใจพ่ออยู่นะ ไม่มีบุคคลภายนอกคนไหนล่วงรู้ว่าสมเด็จท่านทรงใช้ยานี้อยู่นะ ในห้องมีแต่ความเงียบ ถ้าใช้ยาเฮปารินเกินขนาด วิตโตเรียพูดขึ้น พระศพจะแสดงร่องรอยค่ะ โอลิเวตตีหันไปหาเธอทันที คุณเวตรา ผมจะบอกให้ เผื่อเมื่อกี้คุณไม่ได้ยิน กฎหมายของวาติกันห้ามการชันสูตรพลิกพระศพสมเด็จพระสันตะปาปา เราจะไม่ทำให้พระศพของท่านต้องแปดเปื้อนมลทินจากการผ่าพระศพท่านเปิดออกมาเพียงเพราะศัตรูอ้างแล้วก็ยั่วเรา ฟิตโตเรียรู้สึกอับอาย ฉันไม่ได้หมายความว่า เธอไม่มีเจตนาจะทำให้มันเหมือนกับการขาดความเคารพ ฉันไม่ได้แนะนำให้คุณขุดพระศพท่านขึ้นมาแน่นอนค่ะ แต่กระนั้นเธอก็มีท่าทีลังเล อะไรบางอย่างที่โรเบิร์ตบอกเธอในวิหารฟิจิ ผ่านวูบเข้ามาในสมองราวปีศาจ เขาเคยบอกว่า หีบพระศพที่เป็นหีบศิลาของสมเด็จพระสันตะปาปานั้นไม่ได้ฝังไว้ใต้ดินและไม่ได้ใช้ยาที่เป็นปูนผนึกแน่น ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่มีประวัติย้อนหลังไปถึงยุคสมัยของฟาโรห์ที่เชื่อกันว่าการผนึกและฝังโลงศพจะกักวิญญาณของผู้เสียชีวิตไว้ภายใน ดังนั้นจึงเลือกใช้ความโน้มถ่วงเป็นดั่งปูนยา โดยมักสร้างฝาโลงที่หนักนับพันกิโลกรัม เธอรู้ดีว่าในทางเทคนิคแล้ว มีทางเป็นไปได้ที่จะ ร่องรอยแบบไหนหรือ จู่ๆท่านคาเมเรโยก็ถามขึ้น ฟิตโตเรียรู้สึกว่าหัวใจเธอกระตุกด้วยความกลัว การใช้ยาเกินขนาดอาจเป็นสาเหตุให้เลือดออกในเยื่อเมือกในปากค่ะ อะไรในปากนะครับ เหงือกของเหยื่อจะมีเลือดออกค่ะ หลังจากเสียชีวิตแล้ว เลือดก็จะจับตัวแข็งและเปลี่ยนภายในปากให้เป็นสีดำ ครั้งหนึ่ง ฟิตโตเรียเคยเห็นภาพซึ่งถ่ายที่พิพิธภัณฑสถานสัตว์น้ำแห่งหนึ่งในลอนดอน ที่วาฬเพชฌฆาตคู่หนึ่งถูกผู้ฝึกใช้ยาเกินขนาดโดยไม่ตั้งใจ ส่งผลให้ร่างไร้ชีวิตของมันลอยขึ้นมาในถัง ปากห้อยเปิด ลิ้นดำเป็นตอตะโก ท่านคาเมเลโยไม่ตอบว่ากระไร ท่านหันหน้าไปจ้องทางนอกหน้าต่าง น้ำเสียงของโรเช่ไม่มีความหวังในแง่ดีเหลืออยู่อีกแล้ว เซนยอเล่ครับ ถ้าข้ออ้างเรื่องการวางยาพิษนี่เป็นความจริง มันไม่เป็นความจริง โอลิเวตตีประกาศ การที่บุคคลภายนอกจะเข้าถึงตัวท่านสมเด็จนั้น มันเป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงนะ ถ้าข้ออ้างนี้เป็นความจริง โรเช่ทวนคำและสมเด็จท่านทรงถูกวางยาพิษ เรื่องนี้ก็จะส่งผลอย่างใหญ่หลวงต่อการค้นหาปฏิสสารของเรา การลอบปลงพระชนที่ฝ่ายโน้นอ้างนั้นเป็นในๆว่านครรัฐวาติกันถูกแทรกซึมเข้ามาลึกกว่าที่เราคิดไว้มาก การค้นหาแต่เฉพาะพื้นที่สีขาวเท่านั้นอาจจะไม่พอก็ได้ ถ้าเราตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำถึงขนาดนี้ เราก็อาจหาปฏิสสารไม่ทันเวลาก็ได้นะครับ โอลิเวตตีมองหน้านายร้อยเอกด้วยสายตาเย็นชา ผู้กอง ผมจะบอกให้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ต้อง ท่านคาเมเรโยเอ่ยขึ้นขณะหันขวับมา พ่อจะบอกคุณเองว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ท่านมองโอลิเวตตีโดยตรง เรื่องนี้เลยเถิดไปไกลพอแล้ว ในเวลาอีก20 นาที พ่อจะตัดสินใจว่าจะยกเลิกการประชุมเลือกตั้งพระสันตะปาปา และอพยพทุกคนออกจากวาติกันหรือไม่ การตัดสินใจของพ่อถือเป็นที่สุดชัดเจนไหม โอลิเวตตีไม่กระพริบตาและไม่ตอบว่ากระไร ตอนนี้ท่านคาเมเรโยพูดอย่างทรงอำนาจราวกับนำอำนาจจากแหล่งเก็บสำรองออกมาใช้ ร้อยเอกโรเช่ คุณไปค้นพื้นที่สีขาวต่อให้เสร็จแล้วมารายงานกับพ่อโดยตรงเมื่อค้นเสร็จแล้ว โรเช่ค้อมรับ เหลือบตามองโอลิวิตีอย่างอึดอัด จากนั้นท่านคาเมเลโย ก็เรียกทหารองครักษ์มา2 นาย พ่อต้องการให้คุณกริกผู้สื่อข่าว BBC มาที่ห้องทรงงานนี้ทันที ถ้าอิลลูมินาติติดต่อกับเขามาตลอดจริงเขาอาจจะช่วยเราได้ไปเดี๋ยวนี้เลย ทหารทั้งสองออกไว้แล้ว ตอนนี้ท่านคาเมเลโยหันไปพูดกับทหารองครักษ์ที่เหลืออยู่ ท่านสุภาพบุรุษทั้งหลาย พ่อจะไม่ยินยอมให้มีการสูญเสียชีวิตอีกในคืนนี้ พวกคุณจะต้องค้นหาพระคาร์ดินัลอีก2 รูปให้พบและจับตัวเจ้าสัตว์ร้ายที่จะต้องรับผิดชอบการสังหารให้ได้ภายใน4 ทุ่ม เข้าใจที่พ่อพูดไหม แต่เซนยอเร่ครับ โอลิเวตตีแย้ง เราไม่รู้เลยว่าที่ไหน คุณแลงดอน กำลังจัดการเรื่องนี้อยู่ท่าทางเขามีความสามารถนะ พ่อมีศรัทธา ว่าแล้วท่านคาเมเลโยก็ก้าวยาวๆไปยังประตู มีความมุ่งมั่นที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในทุกย่างก้าว ระหว่างทางที่ออกจากห้อง ท่านชี้ไปที่ทหารองครักษ์3 นาย คุณ3 คนมากับพ่อเดี๋ยวนี้ด้วย ทหารองครักษ์ทั้ง3ตามท่านไป ท่านคาเมเลโย หยุดเดินตรงช่องประตูและหันไปหาฟิตโตเรีย คุณเวตราคุณด้วยกรุณามากับพ่อ ฟิตโตเรียลังเล เราจะไปไหนกันคะ ท่านเดินหน้าออกประตูไป ไปพบเพื่อนเก่าคนหนึ่ง จบ บทที่ 81
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ